เราก็ต้องใช้ทิฏฐิที่ยังทิ้งตัวทิฏฐิเอง นุสติที่ให้พูดให้ฟังเรื่อยๆทุกอย่างก็ทิ้งตัวทิ้งเองอย่างเงี้ยเรื่อยๆนำร่องไปเรื่อยๆเลยมันจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏ ไม่ใช่แค่สังสารวัฏนี้ สังสารวัฏเดียวกัน พร้อมกันไป
และขณะที่ที่เป็นบทสรุปมันก็จะเป็นอานุภาพไปในตัวอย่างนั้นเลย
ใช่มันจะเป็นไปเองเลย แต่ก็สรุปล้างไปเรื่อยๆเพราะสังสารวัฏต้องการบทสรุปบทสรุปเนี่ย มันจะทำให้เกิดเนื้อหาขึ้น มันจะกลายเป็นเนื้อหาตามมา แล้วเนื้อหาจะถูกรองรับด้วยบทสรุปอีกเหมือนเดิม มันจะไม่วกกลับ มันจะไม่วกกลับ บทสรุปเนี่ยที่สรุปให้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังให้เกิดเนื้อหาขึ้น โดยนิโรธโดยนิพพานโดยเนื้อหาขึ้น แล้วนิโรธนิพพานโดยเนื้อหาก็จะถูกรองรับด้วย บทสรุป นุสติที่สรุป
แล้วการถ่ายทอดที่จะเป็นบทสรุปจะใช้อย่างไร
ก็แบบนี้สั้นๆไปสั้นหมดสั้นไป มันไปถ่ายทอดกันแบบเดิมๆกันอะไรไม่ได้แล้วมันวนเวียน คือต้องตัดรอบให้อย่างเดียวแต่คำว่าตัดรอบก็ตัดตัวตัดเองไม่ใช่ไปตัดอะไรอันนี้ต้องฟังบ่อยๆตัดนี่ก็ตัดตัวตัดเองไม่ใช่ไปตัดอะไรก็ต้องกล่าวกันแบบนี้ ไม่ก็ไม่ตัวไม่เองเงี้ยไม่ใช่ไปไม่อะไรไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่ไม่เอาอะไรก็ต้องกล่าวกันแบบนี้เรียกว่าบัญญัติล้างบัญญัติสิ่งเหล่านี้ต้องกล่าวขึ้นเรื่อยๆเพราะมันกล่าวขึ้นมาทุกครั้งมันล้างทุกครั้งเลย มันคลายช่วยทุกครั้งเลยทั้งตัวมันเองผู้กล่าวแล้วก็ สังสารวัฏผู้ที่ฟัง
ในความเคยชินของการบำเพ็ญนี่เราจะ
เราก็นุสติขึ้นเรื่อยๆมันก็ล้างไปเอง สิ่งเหล่านั้น เราพูดถึงว่าสังสารวัฏเขาก็มีตัวบำเพ็ญอยู่แล้วไอ้ของเราที่บำเพ็ญอยู่ก็ยังนิดเดียวเองถ้าบวกกับสังสารวัฏ ถ้าเทียบกัน ยังไงก็ต้องจบช่วยสังสารวัฏอยู่อยู่แล้ว แต่นั้นไม่ต้องไปคิดว่าเออมันติดมามากมาน้อยอะไรแล้วสรุปล้างอย่างเดียว หมดไม่หมดมีไม่ไม่ต้องไปสนใจแล้วสรุปล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าปลอดกันจนสังสารวัฏจนหมดจนกว่าสังสารวัฏมันจะหมด
ไปด้วยกันเลย
อืมไปด้วยกัน
ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน
ใช่ไปด้วยกัน แต่นั้นจะ
ไม่เกี่ยวแล้วว่าจะติดจะหลุดลักษณะไหนแล้วไม่ไม่คอยหลุดที่ก่อนแล้วค่อยไปโผล่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวตรงนั้นเลย
ไปด้วยกัน
ไม่มีคติใช่มันต้องพร้อมกันไปเลย อย่าให้มีคตินิยมถ้ามีคตินิยมปั๊บเนี่ยมันจะขวางมาหามันมา ถ้าพร้อมกันไปเนี่ยมันไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว มันเอาไม่ได้ แต่ถ้าซะก่อนเอา ซะก่อนซะหลังนี่มันมีตัวเอาซ้อน ก่อนหลังมันมีตัวเอาซ้อน ของจริงมันไม่มีก่อนไม่มีหลัง อืม ดังนั้นคำว่าก่อนหลังมันเป็นคตินิยม มันเอาซ้อนคติ เนื้อหาจริงมันไม่มีก่อนไม่มีหลัง ไอ้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเนี่ยมันไม่มีก่อนไม่มีหลัง ไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ไม่มีก่อนไม่มีหลัง
ไม่ต้องรอเวลาว่าจะเมื่อไหร่จะ
ใช่ไม่ต้องรอเวลา
ทั้งสังสารวัฏกับเราก็เป็นไปด้วยกัน
แต่นั้นก็ ทุกภูมิทุกชั้นเนี่ยคือท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้วตลอดเวลาก็ท่ามกลางแบบ โปรดไปเลย ไม่ว่าจะอยู่พรหมโลกเทวโลกอยู่ชั้นไหนภูมิไหนก็ตามทีนะ ก็ท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้วก็ท่ามกลางแบบโปรดไปเลย ไม่ต้องไปเลื่อนภพเลื่อนภูมิเลื่อนไปไหนก็ต้องโปรด เลื่อนไปไหนก็ต้องโปรดปรับไปอยู่ภูมิไหนก็ต้องโปรด ปรับไปอยู่ภพไหนก็ต้องโปรด ดังนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปห่วงลงที่ปรับแล้วไม่ปรับปรับช้าปรับเร็วเพราะภูมิ ก็ท่ามกลางแบบ ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลย ท่ามกลางกันแบบไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองไปเลย ท่ามกลางแบบแบบไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดไม่เกี่ยวกับติดไม่ติดไปเลย ท่ามกลางไปแบบไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นไปเลยอย่างเงี้ย แล้วมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างพร้อมกันไป ก็สรุปไปแบบนี้ ฟังบ่อยๆแล้วก็เป็นนุสติในการสรุปล้างสังสารวัฏสรุปโปรดสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ก็เวลาเขาฟังพุทธองค์เขาก็จบตาม ทุกพุทธันดรเหมือนกันหมด ฟังแล้วก็ยุติตามจบตาม จบช่วย แต่บางพุทธันดรก็ฟังแล้วก็จบตามจบช่วยพร้อมกัน บางพุทธันดรก็ฟังแล้วก็จบตามจบตามจบตามแต่บางพุทธันดรเนาะฟังแล้วจบตามจบช่วยจบตามจบช่วยพร้อมกันไปสองอย่าง
กว่ารอบที่จะวนกลับมาถึงเนื้อหาที่บทสรุปนี้ มันเป็นเวลาที่
คือถ้าเราถ้าเราสรุปไปเรื่อยๆแบบนี้สังสารวัฏก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันก็โอเคช่วยกัน มันไม่ต้องไปห่วงตรงที่เกิดพุทธันดรใหม่ขึ้นหรือยังไม่ต้องไปห่วงเลย เพราะสัจธรรมมันถูกประกาศขึ้นในพุทธันดรใดปั๊บเนี่ยขอให้จบและจบช่วยไปด้วยกัน แล้วมันจะเป็นเนื้อหาตลอดทุกการทุกสมัยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สำคัญจบแล้วแล้วเลยมันขาดการจบช่วยนี่แหละมันเลยทำให้เว้นช่วงไง เว้นช่วงการตรัสรู้ตามการตรัสรู้ช่วยเว้นช่วงเลย ดังนั้นในบางพุทธันดรเนี่ย ฟังแล้วจบตามจบช่วยคือสิ่งเดียวกันเลยสองอย่าง มันก็เลยทำให้สังสารวัฏนี่ก็คือต่อเนื่องเรื่อยๆสรุปต่อเนื่อง
มันเป็น มันมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับบทสรุปกับการโปรดมหากรุณามันแยกกันโดยสิ้นเชิง
มันแยกกันมันแยกกันโดยสิ้นเชิงมันก็เลยขาดช่วง มันทำให้ขาดตอน พอขาดตอนมันก็เลยสังสวัสดิ์กันเลยลำบาก
เรียกว่าสังสารวัฏนี้ไม่มีหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ให้มันพร้อมไปด้วยกัน คือให้มันเป็นเนื้อหาให้มหากรุณาเดียวกันไปเลย แต่นั้นเรื่องของการประกาศ สัจจะก็สำคัญนะ จะไปแยก ทุกข์กับแยกผู้พ้นทุกข์ไม่ได้ จะไปแยกความหลุดพ้นกับผู้หลุดพ้นไม่ได้ จะไปแยกหลุดจากอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดฟังฟังใหม่อ่ะฟังใหม่อ่ะฟังในสิ่งที่มันไม่แยกอ่ะ นั่นแหละนิพพานจึงจะเสถียรไปกับสังสารวัฏ ต้องฟังใหม่
ทุกครั้งที่เจอท่านก็เป็นเรื่องของปรับไปเรื่อยๆจน
ปรับไปเรื่อยๆ
จนตันก็ไม่ทันแต่ภาระนี้ได้ได้ฟังบทสรุปอย่างนี้ก็ไม่ ไม่มีภาระไม่มี
ใช่มันจะเบาขึ้นมันจะหมดภาระ
เหมือนกับการโปรดกับการบำเพ็ญหรือแม้แต่มหากรุณา
อืม
ในส่วนของบทสรุปต่างๆรวมอยู่ในสิ่งเดียวกันทั้งหมด
สิ่งเดียวกันเลยแล้วมันจะไม่เป็นภาระในสิ่งเดียวกันที่ไม่เป็นภาระ ในสิ่งเดียวกันที่ ยุติภาระ สวัสดิ์
ให้ฟังว่าไม่ต้องแยกกัน
ไม่ต้องแยกอะไร
เป็นบทสรุปเป็นเนื้อหาแห่งมหากรุณาไปด้วยกันมันก็รู้สึก หมดภาระกันไปด้วยกัน
ภาระไปด้วยกันฟังแล้วรู้สึกเบาไปด้วยกันหมดภาระไปด้วยกันนั่นแหละ ต้องฟังอย่างนี้ต้องฟังใหม่ ฟังในสิ่งที่มันไม่เป็นภาระ ฟังในสิ่งที่มันไม่ไม่เป็นภาระในเรื่องมรรคผลนิพพาน ฟังในสิ่งที่มันไม่เป็นภาระเกี่ยวกับเรื่องติดเรื่องหลุด เรื่องพ้นเรื่องไม่พ้นต้องฟังใหม่
เสียเวลาสังสารวัฏ
เวลา ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองฟัง ฟังในสิ่งที่มันไม่ก่อนไม่หลังมันไม่เกี่ยวกับก่อนและหลัง จะหมดภาระ หมดภาระ เรื่องภพภูมิก็ไม่ใช่ภาระ ภพภูมิก็เป็นสิ่งอุปโลกโปรดเป็นเป็นสื่อในการโปรดไป จากภพภูมิที่เป็นภพภูมิแห่งการใช้กรรมวิบาก ก็ปรับเป็นภพภูมิที่เป็นจุดศูนย์กลางสังสารวัฏในการล้างสังสารวัฏไปเลย เพราะเวลาโปรดก็ต้องอาศัยปรากฏขึ้นเป็นภพเป็นภูมิขึ้นขึ้นขึ้น เป็นรูปเป็นนามขึ้นเป็นญาณขึ้น ไหนก็ตรงนั้น ล้างไปเลย ใช้บทสรุปอย่างเดียว บทสรุปกันไปเรื่อยๆกับสังสารวัฏสรุปให้กับสังสารวัฏสรุปให้สรุปให้ไม่ใช่สรุปเอาสรุปให้ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นเนี่ยเรียกว่าสรุปให้สรุปให้สรุปให้แล้วมันจึงจะสรุปจริง แต่ถ้าสรุปเอามันไม่สรุป ตัวเอามันก็ยังคาอยู่ก็เอา ต้องสรุปให้อย่างเดียว ถ้าสรุปเอามันก็ไม่สรุปเพราะมันคาตัวเอาอยู่ แล้วมันจะค่อนแค้น มันจะกดดัน ในตัวเอง มันเหมือนว่ากำลังเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาแล้วมันจะร้อนตัวขึ้นร้อนใจขึ้นกระวนกระวายขึ้น มันผิด
ต้องยอมรับว่ามันเป็นที่ผ่านมามันเป็น มันเป็นการขับเคี่ยวมันเป็นภาระอย่างหลวงในการ
เป็นภาระมันเริ่มจากตัวเอานั่นแหละแรงเอามันแรง แรงอธิษฐานเอาแรงตั้งเอามันแรง การตั้งเอามันถูกกำกับด้วยวาจา และมันถูกกำกับด้วยแรงอธิษฐาน มันถูกกำกับด้วยพฤติกรรมแห่งการขวนขวายและความภาคเพียร เห็นไหม มันถูกกำกับ ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็เลยภาระ มันเลยกดดันเยอะ
ใช้เวลาเนิ่นนานมากในการอยู่ที่ผ่านมา
คือตอนเนี้ยเราจะอยู่กันแบบไหนในภูมิไหนภพไหนจะยาวนานไม่ยาวนานก็ไม่เกี่ยวละ จริงๆมันไม่เกี่ยวตรงนั้นเลย อรหันต์ก็ท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้ว
มันไม่ได้ยืนตำแหน่งมรรคผล
อรหันต์ก็ท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้ว แต่ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางนั่นเอง ถ้าว่ายาวนานก็ยาวนานเท่ากันหมดแหละ องค์พุทธะก็ยังเป็นประธาน ว่างล้างสังสารวัฏ ดังนั้นทุกอย่างปรับไปสู่การสรุปให้สังสารวัฏ จบช่วยสังสารวัฏก็โอเคละ มันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
หมดภาระ
หมดภาระหมดภาระในตัวเอา คำว่าภาระคือตัวเอา ตัวเอานะเป็นภาระ
ก็เห็นแล้วแต่ไม่สามารถที่จะสรุปในการตัวเอาเหล่านั้นได้
อืม
อย่างที่ท่านก็บอกใช้วาจาใช้พฤติกรรมตัวตั้งเอาผนวกกันเหนียวแน่นกันมานาน
ประกาศถอนก็โอเคแล้ว แล้วก็สรุป สรุปล้างสรุปเองสั้นๆ
มามาครั้งนี้ท่านมาให้ในในยะมหัศจรรย์ที่เป็น เนื้อหาที่มันเหมือนโลกธาตุมันถูกเปิดขึ้นมาไม่ว่าภพภูมิชั้นไหนก็เหมือนทะลุทะลวงกันด้วยการโปรดมหากรุณาแบบเดียวกัน
ถูกเปิด ล้างภพล้างภูมิล้างมิติภพมิติภูมิ เหมือนกันสิทุกอย่างก็จับไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นอะไรไม่มี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไปด้วยกัน เปลี่ยนละปรับละ ทุกอย่างปรับตามไปด้วยกันหมด
น้อมในมหากรุณา